สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกนะครับ คู่ระหว่างยูเวนตุสนะครับปะทะกับบาร์เซโลนานะครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับเตะกันคืนนี้เวลาตีสามตรงนะครับผม ได้ สาม แต้มมาเชยชมเรียบร้อยเหมือนกันทั้ง สอง ทีมนะครับ ตั้งแต่นัดก่อนนะครับ เรียกได้ว่าออกตัวไฉไลกันจริง ๆ นะครับ แต่ว่าบาร์เซโลนานั้นมีลูกได้เสียที่ดีกว่านะครับ จึงครองบัลลังก์จ่าฝูงของกลุ่ม G นะครับ ปล่อยให้เจ้ามาลายจูเว่นะครับ เป็นเพียงแค่รองจ่าฝูงเท่านั้นนะครับ มาเกมนี้นะครับเรทราคาบอลเปิดมาให้เสมอบาร์เซโลนานะครับ ผมแนะนำนะครับ วางยูเวนตุสดีกว่าละครับ อย่างน้อยๆ นัดนี้พวกเขาได้ลงเล่นในรังที่คุ้นเคยนะครับ น่าจะมีแรงฮึดนะครับ เบียดเอาชนะไปได้ละครับ ยิ่งเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานั้นเพิ่งเสียขวัญมาจากเกมล่าสุดแบบหมาดๆนะครับ มุมที่เจ้าถิ่นจะพาพวกเราฟินนะครับผมเปิดกว้างมากมายซะเหลือเกินแล้วครับ เอาละครับ ผมขอฟันธงเลยนะครับ อยู่ยูเวนตุส ฉุดกระชากชัยครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง